จากจะแช่เสร็จแล้วก็ห่อ มัดเรื่องแน่นๆแน่นๆแบบว่า เมื่อเขาสงสัยอะสงสัยแต่ว่าไม่สามารถแตะต้องได้ ใช้เวลาประมาณหนึ่งคืนสองคืนแต่ให้ ได้กลิ่นได้รสนี่มันต้องสองคืน
กินมีออกมาก่อน
กลิ่นมันจะ original น้อย
<laughs>
บอกบอกว่าจะได้อะคนมากเท่านั้นที่จะรู้
เออข้างใน
แต่ว่าอันเนี้ยจะได้ไว้น่าจะได้ไว้แค่ คืนวันอาทิตย์ถึงคืนวันจันทร์ คืนวันจันทร์ถึงวันอังคารนี่ ก็ถ้าจะดีแต่ว่าอาจจะทำมาตัน มันต้องประกอบวันอังคารอ่ะ
เมินก่อน กรอบอ่ะ
ประกอบนี่มันเครื่องปรุงมันเยอะหน่อย
อืม
แต่ขอขอต่ำด้วยนะกะ
ทอดทอดไหวกะฮะ
เตรียมแรงไว้เด้อ ห่อเอ๊ะเนี่ย
เอา
ไว้โดนแดดก็ได้ไม่โดนแดดก็ได้โดนแดดสักดีกินมันจะได้
เอาไว้หลังรถจี๊ปวะเนาะ
โอ้ไม่ได้เขาจะลัก
<laughs>
ก็เอาไว้ที่ปลอดภัย
เอา อ่ะโอเคเนาะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเจอกันเนาะ
ตอนนี้เออคลุกเรียบร้อยแล้ว
อ่ะอันนี้ผสมแล้วครับพี่น้อง ผสมไปละ ผสมยังไง
คือกุ้งกับมาก้นใส่กันนะกัน
อืม
ตับ
นี่ข้างโค้งนี่
โอ้
ก็
หรือว่ามือแรกใส่ก้น
แขนลากเลยลากเตยละ
มือแรกเหมาะสำหรับ
เนาะ
ตำมากกว่า
มา
อ่ะ
นี่ผสมแล้วเนาะ
ผสมเลยคนเนียนๆเลย
คน คนอย่างเดียวเนาะ
คนอย่างเลยอันนี้ไว้ผสมผสมอันหลัง เลยไปหันขยับมานิดหน่อยไงหันก็ออก ถ้าหันสุดท้ายแห้งไม่มีแล้วเฮ้ย
คนอย่างคนลาดเนี่ยแหละวัดปะ
หัวใจนะอันเนี้ยมันบ่ไหวแล้วเนี่ย พักไปเนี่ยไปพักไปบอก
อืม
มันบ่ไหว แรงมาได้ใจ
<laughs> ละเอียดแล้วลูก
มีเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ มันต้องมีเม็ด
นี่ก็ละเอียดนะมันเลย
ขั้นตอนถ้ามันบ่มีเม็ดเราต้องต้มอ่ะต้มมันมือน่ะโอ้ตายละแก๊สนี่กึ่งวันว่ะนะอย่าเพิ่ง
อืม
เปื่อยๆน่ะทำได้ เปิ้งมันขายห่อสิบสองได้ไหน แต่เขาไม่ขายเนอะเขานึกละได้ได้ ค่าชั่วโมง
ตัวนี้ขายห่อแปดบาทเนาะ
โอ้ค่าชั่วโมงเขาแปลงเดี๋ยวอันก่อน
ฮะ
ค่าตัวเขาแปลงเอามาแปลงนี่ขายได้
ยังได้อยู่เนอะ แหมโค้ง นะเปลี่ยน
พอแล้วเหรอเอาเปลี่ยนดีกว่า อู้น่ากิน เดี๋ยวกันเนอะโชว์กันเนอะ นี่ เหลือนึ่งอย่างเดียว
ห่อแล้วก็ไปนึ่ง
อ๋อเราไปนึ่งจิ้มแล้วมั้ง จิ้มมาเลยอ่ะทุกขั้นตอนอ่ะ คิว ซี เรื่อยๆ
เนี่ย
<laughs> มันต้องกลัวป่ะเป็นพิษเนอะมามีเพราะตั้งแต่กินมามันเป็นอย่างสักอย่าง มีพิษอ่ะ
ปลอดสารพิษ
พอสารพิษอ่ะ แต่ไม่งอนกับบัตรต่อมาตั้งตัวเลยเนาะ
อืม ถั่วนี่สั่งมาจากไหนดอยคำไหน
อืมแม่น่ะ
ก็
แม่ละ
ถั่วถั่วจากดอยคำอะไรไง
ไปซอกตามห้างที่มีเนอะซอกเนี่ยนะถั่วไม่ได้แห้งแล้วซอก
อืม
กินไม่หรอก
อ่ะเนียนเรียบร้อยพอเนาะ
ยาว
นิ่มมาก แล้วก็ อ่ะ
คำจากองน้องเลย มาได้แสดงไปเคยหน้าแล้วเนอะนะ
อ่ะ เคยตำแล้วละละ โคตรเลยละ โคตรเลย เรียกเคยจะพอลากก้น ละ
ก็ว่าเขามาค่อยขายแล้วก็ว่า ผู้บริโภคน้อยนะ คนยัง
โอ้ใจไอ้
ฮะ
ผู้บริโภคนี่นักอยู่กรรมวิธีนะคนทำนะยาก
นะ ก็ว่าเขาค่อยหันมีผู้บริโภคน้อยกัน
อืม
แต่น้องนี่ตัวยงเลยเนอะ
อืม
ถ้าเป็นนั้นเฟซบุ๊กนี่ได้ได้ลูกเพชรอะ ตัวยง
โคกนี่น่ากะ
เดี๋ยวมันนี่กะเอาไหนจะโกก
อืม อืมเอาเลยเลยอืม
เดี๋ยวละลายกันก่อนนี่แล้ว
โกกก็คือเคาะพี่น้องเคาะ
เยอะ
อ่า
ถ้าโกกไม่แข็งนี่เห็นข้างเจ็บหน่อย
นี่มีเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงเทเข้าไปเลยคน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  เสร็จแล้วเราก็อย่าไปห่อนะ ห่อ
อ้าวบอก
นั่น
คนกันมาเพลงมาแค่นี้แล้วนะ
อ๋ออีล่ามันต้องบัดแล้วแต่เคยนะ เคยเนี่ยมอดาราเหย
เดี๋ยวไปเอาต่อกันเนอะ อยู่คนเดียวได้ก่อไปเอาต่อก่อน
ไปไปเมินน่ะลาเนอร์ เขาเขาหมอหน่อยละเฮ้ย
ตอนมันบานเนาะ
อืม
โอ้โหอันนั้นกะละมังเครื่องปรุง เอาไปตองกันนะ ตอง จะมีผ้าเช็ดใบตองสักหน่อยนะ ต้องเช็ดให้มันสะอาดก่อน เตรียมไก่ได้นะเจ้า
ปิดแล้วปิดคอมแล้ว
เออ
ล่าไปอยู่ให้ไปเปิด
เรื่องนี้ ดีนะเราต้องไปว่า เอา
ขอ นี่มัน ห้าสิบหัวเวิร์น
ไม่ถึงจะได้พอที่สองแล้วมันไป ไปห้องห้องสองใบอ่ะ
แปลงหอใหญ่เนอะหอใหญ่กินมาลำเนอะน้องเนอะ ได้ไหน
ไปเอวอ่ะ
โอ้ต้อง
มาถึงน้อยเอาเอง
อืม
เทบ่อยๆอ่ะ
เออถ้าหอใหญ่กินมาลำ
ตองคือสั้นเนาะ ตองนี่รักษาไว้จะดีนะ แรงบันดาลใจน้องมาจากตอนไหนห่วง วันลอยกระทงอ่ะตองเหลือนักอ่ะ ต้องอ่อนน้องมานักอ่ะเอ๊ะมันต้องมีอะไรสักอย่าง นี่ขึ้นได้ละ เฮ็ดจะดีเลยนะเนี่ย กระทงก็คือบอกแป้ง ที่มาบอกแป้งกระทงเอามาแป้ง เอามาต้องห่อส่งจานละบอก
อืม เขาไม่ได้ขายหรอก
อ๋อ เอฟ ซี ไอ้ตัวมาซื้อให้น้องขายเนี่ย พรีออเดอร์เท่านั้นแหละ หนังที่ไหนทุ่ม
ก็เครื่อง
ๆใช่เลย
มันนี่หนัง
เราต้องเอา นั่นเอา ช้อนเนาะ เนาะ
ให้ฟาดขึ้นน้องก็ได้หรอน้องอยู่คน
ได้ ให้ไปโซ่ทำไมก่อน
อืมนะ
เห็นไหมกันล่ะ
นี่ไหน
ไม่ใช่ฟันนะกะ
โอ้ ไม้จิ้มฟันคือไม้จิ้มฟันถึงก็ได้
เนี่ยเขาต้องพูด ลบสื่อศึกษาบอกเนี่ย โอ้ต้องห้องอีกก็หา
ห้องกับน้องสองชั้นแล้ว
มันงามเนาะ
อืม นั่นจะมาห้อง ห้องสอง ขนมจ๊อกจะมีสองชั้น
เขาขนมเจ้าเมือง เอานึ่งเลยอะ นั่นแหละ งามเนอะ เอาไปสวยงาม แล้วเราจะเอาไปสอนว่ามันเดือดร้อนอ๋อนี่ ห้องข้างเคียงเนี่ยเดือดร้อนนะ
อืม
นะ มันก็เตียวมาปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บอ่ะ อืมต้องว่า เป็นพิเศษว่าว่ามันอยู่ไม่ไหว ก็มันมีวิธีฉีกหรอก ไปเลย
อืม วันป่อป่อมึงอ่ะโลกนี้ เรื่องกับพดสันแปลงด้วย เสร็จอัดเหรอ
ตัวเล็กตัวง่ายง่ายฮะนุ
ตัวนั่น เนี่ยตัดได้หรอ นี่มาแล้วครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับคุณครู เอาดูหน่อยเหรอมาใกล้ๆหน่อยเหรอ
แบบนี้ครับ ก็ชอบ จุกันด้วยเนี่ย
นี่ครับสุกแล้วครับนึ่งเรียบร้อยนี่ อ่า พริกไข่เพชรหน่อยเนาะ <laughs> โหดเลยโหดพริก อร่อยครับพี่น้อง เนี่ยเมนูถั่วเน่าเมอะดูครับ ดูคนมักเพชรนะครับเนี่ยดูนะ อร่อยอร่อย นี่ ดอกเน่าเมอะ ลูกอ่ะเอาถั่วเน่าถั่วเน่าเมอะสักกำกัน <laughs> อร่อยนะลูก
ต้องลูกกันกินเนาะ
แม่ทำบะมือดู ดู
อือหือ ปลาหลวง
ดูพริกเหมือนกันเหมือนกันเลยโอ้ สุดยอด สู้ได้เลยฮะ
ต้องอย่างเอ๊ะ
ดู
แต่ต่างเฟืองอ่ะ
อ่ะ โอ้ ดู โอ้ โอ้ เหมาะ โอเคครับผมอร่อยๆนะครับ เจอกันครับ